โอ้ กลับบ้านมาพ้อขนมหวานจั่งซี้ครับ เมียเฮ็ดไว้ท่าขายเดะนี่ ผมสิต้องไปส่งของแล้วครับ ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อ เขตชินจิโจนี่ อิหยังนี่แกงเปอะ อ้อ ของหวานแซ่บแซ่บครับ ผมไปเป็นพ่อค้าครับ เลิกงานมาก็ต้องไปส่งของต่อแล้วครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกก่อนว่าฝั่งนั้นเฮ็ดอิหยังไว้ ตอนนี้ลูกกับเมียบ่อยู่บ้านครับ ไปพาลูกไปว่ายน้ำเนาะครับเนาะ ก็ไปเรียนว่ายน้ำละ
โอ้ ปาท่องโก๋ครับมื้อนี้ มีปาท่องโก๋อีกแล้ว <laughs> เมียผมนี่มักปาท่องโก๋อีหลีว่ะ เอา โอ้ โอ้ อันนี้เขาเอิ้นสังขยาครับ ใส่ไว้ถ้าจิ้มกับไอ้ปาท่องโก๋ครับ จะกินอยู่ เห็นเมียขยันเฮ็ดแบบนี้ผมก็สิ หลังจากเลิกงานผมก็สิขยันไปส่งของให้ดอก เอ้า เริ่มต้นกัน <sighs> คันทางมันลำบาก นั่นแหละครับ คือทางที่ถูกต้อง